มัดรวมมา สอง คันเลยครับ กับตัว Navara สองจุดห้าอี Black-Edition นะครับ ปี สิบเก้า นะฮะสีแดงหล่อๆแบบนี้นะครับ หรือว่าจะสีขาวแบบนี้ผมก็มีสีขาวคันนี้นะครับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ อ่าคันนี้ไมล์ห้าหมื่น ราคาเท่ากัน สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ แปดพันหกร้อย แปดพันเจ็ดร้อย สีขาวนะภายในปรับสภาพให้เสร็จแล้วนะครับผมพวงมาลัย multifunction cruise control มีให้รับสายวางสายได้นะครับ หน้าจอ touch screen นะครับมีกล้องมองหลังนะครับผมเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะครับ ส่วนสีแดงนะครับ ตอนนี้รอปรับสภาพอยู่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เบาะถอดไปฟอกถอดไปหนุนอยู่นะครับ รถทุกคันของเราคัดเกรดแล้วก็ปรับสภาพมาให้พร้อมใช้งานนะครับนาวาร่าข้อดีของเขามีแอร์หลังให้ด้วยนะครับผมราคาก็สองคันนี้นะครับ ราคาเท่ากันเลยนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย แปดพันหกร้อย แปดพันเจ็ดร้อย อยู่ประมาณนี้นะครับผมใครสนใจถูกโฉลกสีไหนนะครับ อย่าพลาดคลิปนี้นะ ครับผมบอยเพชรยนต์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยรถกระบะมือสองนะครับวันนี้นะครับผมมัดรวมมาสองคันนะฮะเป็นตัวกระบะ นะฮะสี่ประตูนะครับแบรนด์นิสสันมัดมาสองคันเลยเป็นตัว Black Edition นะฮะสองคันนี้เป็นตัวรถกระบะ Nissan Navara สองจุดห้า อี นะครับ Black Edition นะครับเกียร์ manual หก สปีดปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะฮะมัดรวมกันแบบสองคันวันนี้รีวิวให้ดูทั้งสองคันเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ ล้างแล้วนะครับรอปรับสภาพนะครับยังปรับสภาพไม่เสร็จวันนี้มีสองคันสีแดงคันหนึ่งสีแดงคันนี้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบเอ็ด นะฮะราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะฮะราคาสองคันสองคันเท่ากันนะนี่กับสีขาวนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับจดปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ ห้าหมื่น นะฮะคันนี้นะครับเป็นปี สิบเก้า จดปี ยี่สิบ ไมล์ หนึ่งแสน ฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ แปดพันหกร้อย แปดพันเจ็ดร้อย ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับเป็นรถสเปคเดียวกันรุ่นเดียวกันวันนี้ผมมัดรวมใครที่เป็นแฟนรถกระบะนะครับแบรนด์นิสสันอยู่นะครับต้องไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะครับวันนี้ผมมัดรวมมาให้ทั้งสองคันเลยนะเดี๋ยวพาชมคันสีขาวก่อนเลยนะครับผมนะสีขาวคันนี้ไมล์ หนึ่งแสนสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Navara สองจุดห้า อี Black-Edition นะครับเกียร์ manual หก สปีดนะฮะ นี่ครับดูสภาพตัวรถนะฮะสวยงามมากนะครับกระจังหน้าสีดำ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมมาพร้อมเลน นะครับเป็นแบบตัว ไฟ daytime เป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะสวยงามมากๆใสๆแบบนี้นะครับ ไฟตัดหมอกสีดำนะครับครอบมาตรงนี้นะครับมีสติกเกอร์นะครับตัว Black Edition ที่เป็นสีดำนะฮะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมาพร้อมชุดแต่งรอบคันมาให้อยู่แล้วนะครับ กระบะก็ตัว ตัวฝากระโปรงนะครับก็ตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะครับของตัว Black Edition นี่สวยเลยนะครับแต่งมาให้แบบหล่อๆแบบนี้จัดเต็มเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะสำหรับคันนี้นะฮะ สวยๆเลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับผมกับไม้กอไม้ นะฮะซุ้มล้อสวยๆแบบนี้นะครับดุดันไม่เกรงใจใครนะ ล้อแม็กเดิมนะครับเป็นแม็กขอบสิบแปด นะสีดำนะฮะเดี๋ยวตัวยางเช็คให้สักครู่ว่า ยางอ่าได้ยางปียี่สิบสอง ยางปียี่สิบสองดอกยางนี่ยังลึกๆนะฮะใช้งานกันยาวๆนะนี่ด้านใน ซุ้มเดิมๆแบบนี้นะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับชายบันไดเป็นสีดำนะครับติดสติกเกอร์ที่เป็นสีส้มสวยมากๆนะครับแล้วก็สติกเกอร์แบบสามมิตินะครับด้านข้างนะครับอันนี้คือสติกเกอร์เดิมโรงงาน ฝาครอบกระจกเป็นสีดำมาพร้อมแถบนะครับสีส้มแบบนี้ นะครับมือจับก็ได้เป็นสีดำนะครับกุญแจเป็นแบบ keyless มีเบ้ารองกันรอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้มีการติดคิ้วนะครับแล้วก็เจ้าของเดิมไปแต่งเพิ่มในส่วนของตัว rack หลังคามานะฮะส่วนหลังคาสีดำนี่อันนี้เป็นของเดิมมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแต่งมาจากโรงงานแล้วก็เสาอากาศแบบ shark fin นะครับเป็นครีบฉลามมันนี่คือของเดิมโรงงานอยู่แล้ว นะครับซุ้มสวยๆแบบนี้นะครับ ล้อแม็กสภาพสวยเลยนะครับเป็นแม็กสีดำเดิมโรงงานสติกเกอร์ Black Edition นี่นะฮะสวยๆเลยคันนี้ Nissan Navara นะครับผมโลโก้ทุกอย่างมาครบ มีกล้องให้นะครับคันนี้มีกล้องให้นะครับ มือจับเป็นสีดำ สัญลักษณ์ตัว E นะครับ มีตัวครอบนะคันนี้จัดเต็มมาหน่อยนะมีตัวครอบให้ นะครับมีตัวครอบไฟมาให้ไฟท้ายมาให้ เดี๋ยวดูในส่วนของตัว แม็กไลเนอร์นะฮะเนี่ยโหแม็กไลเนอร์ยังใหม่อยู่เลย นะดูจากเนื้องานละเจ้าของเดิมนะครับถ้าไม่ได้บรรทุกหนักเลยนะครับมีไฟเบรกรุ่นที่สามด้านบนมาให้ด้วยนะครับ ผิวพรรณเหลี่ยมสันฝั่งนี้คมๆสวยๆนะครับไม่มีรอยลักยิ้ม คันนี้รอปรับสภาพอยู่นะครับรถเข้าใหม่รอปรับสภาพอยู่นะครับ นี่อยู่ในขั้นตอนปรับสภาพอยู่ เดี๋ยวเข้ามาดูภายในกัน นี่ภายใน ได้เป็นสีดำแบบนี้นะฮะนี่ ตัวนี้ได้วัสดุบุนุ่มนะครับเดินด้ายสีส้ม กระจกระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะฮะเซ็นทรัลล็อกปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้ ซอกหลืบเดิม mark สีอยู่ครบ น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะแผ่นเพจตัวรถอยู่ตรงนี้นี่นะครับเปิดอยู่ตรงนี้นะครับต้องขออภัยด้วยพอดีฝั่งนี้มันค่อนข้างแน่นนิดนึงช่วงนี้รถเข้าใหม่นะครับจะค่อนข้างเยอะเราก็เลย อ่าจะจอดกันค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับถ้ายังไงต้องขออภัยด้วยการรีวิวอาจจะเป็นไปได้ยากนิดนึงนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างแน่นเดี๋ยวให้ดูนี่ตรงนี้ คือรถเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับพี่ๆคนไหนสนใจนะครับติดต่อปรึกษาหาผมเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมขายทั้งรถเก๋งด้วยแต่ว่าช่องเนี้ยผมจะนำเสนอนะครับเป็นพวกรถกระบะนะครับผมเฉพาะทางไว้ให้เลยเผื่อพี่ๆคนไหนอยากได้รถกระบะก็ติดตามช่องนี้กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะมีรับสายวางสายได้ cruise control มีให้นะครับฝั่งนี้ปรับระบบเครื่องเสียง นะพวงมาลัยสภาพสวยหนังเดินด้ายต่างๆนะครับไม่มีลอกไม่มีร่อน ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวหยิบกุญแจให้ดูกุญแจได้หน้าตาแบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวสักครู่นะครับนี่ นะครับเป็นกุญแจ keyless นะปุ่ม push start อยู่ซ้ายมือตรงนี้นะครับเดี๋ยวเหยียบเบรกแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ได้ดูกัน นะ อ่าคันนี้เหยียบคลัตช์ต้องเรียกว่าเหยียบคลัตช์เพราะว่าคันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ นี่นะครับกราฟิกค่อนข้างสวยงามเลย นะตอนนี้ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับผม เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับผมนะก็เวลาเราเข้าเกียร์ถอย นะครับก็มีกล้องขึ้นอย่างนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ เห็นไม่ชัดนะอ่ามีเส้นสายการระยะแบบนี้ให้นะครับผม แอร์ก็เป็นแบบอนาล็อกหมุนมือใช้งานง่ายๆปรับความเย็น นะครับปรับแรงลม ปรับทิศทางลมได้นะครับนี่แบบนี้ นะครับมีช่องไฟตรงนี้ power outlet ตรงนี้หนึ่งจุด ต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้ได้ เกียร์ manual หก speed แบบนี้นะครับที่วางแก้วมีให้ครบ เบาะหนังสีดำนะครับตัวนี้ก็ตัดลวดลายกราฟิกที่เป็นสีส้ม เบาะสภาพสวยๆตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาด รายละเอียดตัวรถค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ซอกหลืบเดิมสติกเกอร์อยู่ครบหน้าสนิทไม่มีรอยพ่นสีทำสี นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องก่อน นะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนปรับสภาพอยู่นะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ นะใครสนใจสามารถจองเข้ามาก่อนได้เลยมีแอร์หลังให้แล้วนะครับ เนี่ยเบาะด้านหลังสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ Navara สี่ประตูราคาแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้นะครับใครต้องการออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ แปดพันหกร้อย นะฮะเท่านั้นนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบสี่งวดนะครับหรือว่าใครอยากผ่อนระยะสั้นก็มีนะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่สี่สิบแปดงวดนะครับผมดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่สองจุดอ่าอ่าดอกเบี้ยถ้าเป็นรถกระบะจะอยู่ที่ประมาณสามบาทต้นๆนะครับผมประมาณนี้ถ้ายังไงสามารถทักปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาเดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับคันนี้ก็เป็นตัวรุ่นเดียวกันแต่ว่าคันนี้ไมล์น้อยหน่อยนะครับเป็น Navara สองจุด ห้า อี Black Edition นะเกียร์ manual หก speed เหมือนกันไมล์ ห้าหมื่น คันนี้เป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะมาในตัวรถที่เป็นสีดำแดงแบบนี้นะฮะใครที่นะฮะอยากได้สีแดงหล่อๆนี่นะฮะคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับนี่กระจังหน้าสีดำโลโก้แบรนด์นิสสันนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ใสๆ daytime มีให้ไฟเลี้ยวนะครับไฟตัดหมอกมีให้ครบ นะคันนี้ก็สภาพสวยรถสวยอีกหนึ่งคันนะครับราคาเท่ากันนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แต่คันนี้ได้ไมล์น้อยลงหน่อย นะไมล์ ห้าหมื่น นี่ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผม ยางโตโยปี สองพัน นะครับเดี๋ยวขออนุญาต เช็คปียางก่อนนะครับวันนี้ ยางปีสิบเก้าปีสิบเก้า โหดอกยางเริ่มไปแล้วเดี๋ยวอันนี้ ผมต้องเปลี่ยนยางให้แล้วแหละพอเดี๋ยวผมหายางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่ๆเปลี่ยนให้นะครับคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ นะฮะดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับชานบันไดสีดำมีสติกเกอร์สีส้มนะครับเป็นรุ่นเดียวกันนะครับเหมือนกันเลย นะ กระจกมองข้างสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวสติกเกอร์สีส้ม นะครับมีสติกเกอร์ลวดลายกราฟิกแบบแบบสามมิติแบบนี้ คันนี้ติดคิ้วมาให้แล้วนะครับผม หลังคาดำนะครับแต่คันนี้ไม่มี rack หลังคานะครับเสาอากาศครีบฉลามนะครับถ้าเป็นตัว Navara คันนี้จะมี rack หลังคามาด้วย นะครับตกแต่ง rack หลังคาแต่นี่ซุ้มนะครับแต่งมาจากโรงงานอยู่แล้วสติกเกอร์ Black Edition นะฮะสวยๆเลย นะฮะด้านท้ายไฟเบรกไม่มีรอยแตกรอยร้าว โลโก้มาครบกล้องมองหลังมีให้มือจับสีดำ รุ่นตัว E นะครับนี่สภาพสวยไฟเบรกไม่มีรอยแตกรอยร้าว ผิวพรรณเหลี่ยมสันคมๆสวยๆไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะ สภาพแม็กไลเนอร์คันนี้ก็ ถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็น่าจะมีการบันทึกบรรทุกมาบ้างนะครับผม มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ตรงนี้ นะครับผมซุ้มล้อแต่งสวยๆแบบนี้เลย นะครับผมสัญลักษณ์ สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo นะคันนี้ไม่มีเบาะนะถอดเบาะไปสปาอยู่นะครับคันนี้เข้ามาใหม่ นะพวกเบาะพวกนี้ของเราจะสปาอยู่แล้วนะครับเราก็มีการถอดเบาะไปสปาไปทำความสะอาดนะครับไปฟอกเบาะให้มันสะอาดสะอ้านขึ้นของเราก็คือต้องบอกไว้ก่อนคือเราไม่ได้ขายรถเดิมแต่ว่าเราขายรถที่ปรับสภาพแล้วพร้อมใช้งานนะครับบางทีแบบ คือข้อดีของการซื้อรถมือสองกับที่เต็นท์เนี่ย คือข้อดีพวกเนี้ยเราปรับสภาพให้มีประกันบริการหลังการขายมีให้นะฮะสำหรับตัว รถมือสองนะครับถ้าหากซื้อที่เต็นท์นะฮะนี่เดี๋ยวมาดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม เนี่ยพวกเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบนะครับผมวัสดุบุนุ่มสวยรถไม่ช้ำกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกมีมาให้เพจตัวรถนี่อยู่ตรงนี้นะครับ หัวน็อตด้านแก้มคมๆสวยๆนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีอุบัติเหตุ หนักมาแน่นอนนะ พวงมาลัย multifunction มี cruise control รับสายวางสายได้ปรับเครื่องเสียงได้ นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบกุญแจก่อนนะครับกุญแจผมไว้ด้านนี้ นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันแล้วก็มาดูเลขไมล์นะฮะ คันนี้ไมล์ประมาณ ห้าหมื่น โล นะเป็นสีแดง Black Edition สองจุดห้า รุ่น E นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งบนถังตรงนี้เลย นะครับเดี๋ยวเราเอารถมาเก็บเราก็นั่งบนถังมานะครับช่างก็จะนั่งบนถัง นี่ โอเค นี่ครับ ขออนุญาตปิดเสียงนิดนึงนะครับคันนี้ตอนนี้มาอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะเครื่องเสียงเดิมนะครับมีกล้องมองหลังให้ นะเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับขออนุญาตไม่เข้าเกียร์ถอยนะพอดีผมเกรงว่าพอดีผมนั่ง ถังอยู่ผมกลัวว่าจะหงายท้องเดี๋ยวจะไปชนรถคันหลังนะเกียร์ manual หก speed นะมีเหมือนการ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ตรงนี้ให้แอร์สภาพสวยภายในดูโดยรวมถือว่าโอเคนะครับดูดีมากนะครับ มี แอร์ แถวสองให้ตรงนี้ นะครับเบาะด้านหลังสภาพสวยสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาด นะภายในถือว่าสวย นี่คือรถ รอปรับสภาพนะยังปรับสภาพไม่เสร็จนะเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องไว้นะให้ดูประมาณนี้ก่อน นะครับเนี่ย ซอกหลืบเดิมนะครับจุดแปะสติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนนะครับน็อตคมๆนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะฮะ กระจกเดิมแท้นะครับรอบคันอันนี้ผม ลืมแจ้งไปแต่ว่าเช็คก่อนรีวิวแล้วนะครับได้กระจกเดิมแท้รอบคัน นะฮะตัวเครื่องยนต์ ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตรนะครับทั้งสองคันนะครับ รุ่นเดียวกัน ปีเดียวกันนะครับ แต่ว่าจดทะเบียนคนละปีนะเป็นคันนี้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับสีแดง แต่คันนี้นะครับปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะฮะ ใครที่สนใจคันไหน หรือว่าถูกโฉลกกับสีไหนนะ ติดต่อปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้แล้ว แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้นะครับ อ่ะขออนุญาตทวนอีกทีคันนี้ Navara นะครับทั้งสองคันเลยนะ Navara สองจุดห้า E Black Edition นะครับผม คันนี้เป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ เกียร์ manual หก speed นะฮะสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้สีแดงนะฮะ สองจุดห้า E Black Edition เกียร์ manual หก speed อันนี้เป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบเอ็ด ไมล์ห้าหมื่นนะ ผ่อนเท่ากันประมาณ แปดพันหกร้อย แปดพันเจ็ดร้อย ใครสนใจถูกใจคันไหนติดต่อปรึกษาเพิ่มเติม เบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิปนะครับผม ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ มีไฟแนนซ์เซวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าจะอยู่ ต่างจังหวัดนะครับ อยู่จังหวัดไหนนะครับ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม ถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ